ดูนะครับแม่สาวน้อยวันนี้เป็นเชฟนะครับเชฟตังตังจะผัดกะเพรานะครับผม นี่เลยอาหารผัดกะเพราของแกนะครับ เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วจะให้เป็นเชฟเองนะครับวันนี้จะสอนให้เป็นเชฟ อ่ะ เชฟนะ ถือตะหลิวเออ รอให้กระทะแห้งก่อนนะ
โอเค
พ่อจะสอนวิธีทำผัดกะเพรา
ใส่อันนั้นไปด้วยเหรอ
อืมเดี๋ยวใส่นี้ไปด้วย
หมายถึงอันนั้นใส่ด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่ใส่ใส่ได้ไง สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี พี่หำสุย วันนี้น้องตังๆจะมาหัดทำอาหารกับพ่อจ๋า พ่อเป็นคนใส่น้ำมันประมาณนี้นะอย่าใส่เยอะนะ
โอเค
นี่กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันนะ โอเค ร้อนน้ำมันร้อนโอเคอ่าคน
<laughs>
น้ำมันให้มันทั่วกระทะเออ อ่ะร้อนแล้วเอาเอาบะหรี่ออกค่อยใส่กระเทียมให้ อืมอ่าคั่วกระเทียมให้เหลืองหอมก่อน โอเค คั่วไปเรื่อยๆ
ใส่กระเทียมแล้วใส่หมูลงไปเลยค่ะ
อ่าใส่หมูลงไปนี่เขาบอกว่าเมนูต่างๆนะ โอ้โหของต่างๆคนเดียวอ้าวหมูทำไมน้อยจังวะ ได้ อ่าไว้ดี ไว้ให้หมูมันสุกนี้นะ
โห หมูติดเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไร โอเคคั่วไปให้หมูมันสุกเลยนะ วิธีจับตะหลิว เอออ่าทำมา เออทำดู เออทำกินเองเลยนะเนี่ยเมนูนี้เนี่ย อ่าคั่วไปเรื่อยคั่วไปเรื่อยเดี๋ยวพ่อใส่จิ้มให้ เยอะนะ ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วเติมน้ำลงไปครับตังๆไม่มีน้ำ กินกับข้าวสวยร้อนๆโอเค
ข้าวสวยนึ่งอยู่เหรอ
เอาไปก่อน ข้าวสวยก็หุงอยู่ดิ เขาเรียกข้าวเจ้าข้าวสวยนะ โอเคไหม โอเคเอาไว้ก่อนทีนี้พักไว้ก่อนให้มันเดือดก่อน เห็นไหม เดือดแล้วนะครับอ่าเดือดแล้วก็ใส่อะไรใส่เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงที่ทำไว้แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
ผสมไว้แล้วเดี๋ยว
พ่อผสมอะไรบ้างอ่ะ
มีน้ำมันหอย
อ๋อ แล้วก็อะไร
ซีอิ๊วดำ แล้วก็ ผง รสดีผงชูรสน้ำตาล อื อ้าวไป ดูเชฟครับไม่รู้จะน่าทานไหมวันนี้ เดี๋ยวล้างช้อนก่อนแล้วไม่ให้ตังๆชิมก่อน โอเค นี่นะครับ อ่าปล่อยไว้สักครู่ปล่อยไว้สักครู่ โอเค แล้วก็ใส่กะเพราลงไป
ใส่กะเพรา
ใส่กะเพราลงไปเติม มีก็เป็นกะเพราแดงกับกะเพราเขียวบ้านเรานะครับอ่าคนอีก นั่นแหละให้กะเพรามันสุกทีนี้นะ เออ บัว อ่าชิมดูทีนี้นะค่อยชิมกัน เป็นไง เอาแล้วเหรออร่อยแล้วเหรอ อืม แจมแจมแจมอร่อยแล้วก็เอามาใส่นี่เลย
ใส่จาน
ใส่จานเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อแตงกัน นี่พ่อจะใส่ให้พ่อจะใส่ให้เดี๋ยวมันจะหก เห็นไหมนะที่จับปึ๊บ ใส่ปึ๊บปึ๊บ อ่าตังๆได้กินกับข้าวนะครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนกินข้าว โอเค เสร็จแล้วนะครับหน้าตากะเพราตังๆเป็นแบบนี้
แล้วไอ้พวกสองอันเนี้ยล่ะ
เก่งมากเลยเดี๋ยวพ่อจะผัดทีหลังลูก
อ๋อ
นะครับผมเริ่มแล้วนะทีนี้ของพ่อตู้แว่น กับของพ่อจ๋าละ
กับแม่จ๋า
แม่จ๋าละ รอบนี้เจอเนี่ยนี่นะครับผม ของเรานะเด็ดๆนะผัดกะเพรานะ อืม เตรียมตัวเลย ไป เออทำอย่างนี้แหละมันโอ้โหสุดยอดยอดอ่ะ พ่อน่าจะหลบกล้องแล้วแหละทีนี้นะ อ่ะ คนไปเรื่อยทำไปเรื่อยอ่ะคนไปเรื่อยคนไป เนี่ยดูเชฟตัวน้อยของเรานะครับ หัดวันแรกนะครับหัดวันแรก เดี๋ยวจะหัดให้เก่งๆเลยนะครับจะทำทุกวันนะ โอเคไหม อ่าหัดไปหัดไป
ไง
เอออย่างนั้นแหละเออ โอ้สุดยอดสุดยอดแล้วลูกเสือ พอจะกึบกันอ่ะ <coughs>
ก็ใช่ไงควร
สุดยอด เนี่ยอันนี้เนี่ยดูใกล้ครับดูใกล้นะ ดูสีสันใกล้ๆนะครับผม ดูนะครับ ลูกสาวตัวน้อยนะครับผม ฝีมือการผัดกะเพรา ลูกสาวตัวซิ่วๆของพ่อนะครับ เอา อ่า นี่เลยนะครับ
ล้มใส่ ล้ม ใส่
เอ้เลยลงใส่ผัดกะเพราพ่อเลย นี่เลยนะครับผม นี่นะครับ
มี
เราผัดไปแล้วนะครับ
มันมีบางอันที่ไม่สุกด้วย
<coughs> เดี๋ยวก็ผัดให้มันสุกไง นี่นะครับเน้นชมบรรยากาศนะครับ ก็เป็นเด็กหอเลยครับ โอ้หัวใหญ่ฟังแบบ เราไม่ใช่เด็กหอแล้วนะครับ เนี่ยกดลงแรงๆเนี่ยนะให้มันเนี่ยขยี้ให้มันแตกเนี่ยเนี่ย ครับแบบนี้เนี่ย ไง เขียเนี่ย
แล้วก็ใส่กะเพรา
ใจเย็นนี่ยังไม่ได้ปรุงรสเลย
<laughs>
ว่าเสร็จคั่วให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ น้ำจิ้มเครื่องปรุงแล้วค่อยใส่กะเพราทีหลัง จำได้นะเดี๋ยววันหลังมาทำใหม่
พรุ่งนี้
อืม นะครับ รุ่นรุ่นรุ่นจะเป็นไปกินปะ
รอก่อน
เออก็รอให้มันสุก
ดูน้ำมันดิข้างใต้
เออน้ำเลยค่อยใส่ เดี๋ยวพอตัวเวนชอบน้ำตัวเองเบาน้ำอีกดิเบาน้ำอีกหนึ่งขวดไป
ดูข้าง น้ำอีกหนึ่งขวด
เติมน้ำไปก่อน
อีกหนึ่งขวดในตู้เย็นเหรอ
ใช่ในตู้เย็นเรามา โอเค โอเค นี่ครับเราต้องมีน้ำมีน้ำนะครับทำให้พ่อกิน นี่ครับโอเคนะแล้วก็เติม
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงเลยนะครับ เครื่องปรุงนี่ครับมันสำเร็จแล้วนะ ไม่ได้จากสูตรเลยครับปรุงปรุงมาเองนะปรุงแล้วเดาๆเอา ไป ไป ช้อนอ่ะให้หมดเลยอ่ะ
เอาหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่หมดหรอก ใช่ครับ ตอนนี้รอรอให้มันเดือดนะครับเรารอให้มันเดือดปรุงน้ำจิ้มแล้วเราชิมรสก่อน
แล้ว แล้วค่อยใส่กะเพรา
เออใส่กะเพราทีหลัง ช้อนนะชิมรสก่อน อ่ะถือไว้ เอาล้างเครื่องครับ อ่ารอให้หมูสุกก่อนโอ้ยมันไงให้นอกบาดเลยเนาะ
ปุดเลย พ่อดูปุดปุดปุด
เน้นชมบรรยากาศครับบรรยากาศยามแลงนะอยู่ฟาร์มน้องโอ
พ่อ พ่อดู
ก็เป็นแบบนี้แหละครับ
พ่อดูข้างใต้
บ่บ่คือจังอยู่หอเด้
แล้วก็ใส่กะเพรา
วันนี้ผัดกะเพราสูตรโบราณนะครับใส่กะเพราลงไป ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่เยอะ เออนี่นะครับ ผัดกะเพรานะครับผัดสองสหาย เอากะเพราไม่กินน้ำลงหมดเลยเนี่ย
<laughs>
อ่าเอาลืมลืมลืมตัวลืมตัวลืมตัว
เหมือน
<laughs> ขอโทษครับขอโทษลืมตัวลืมตัว แหมให้ฝีมือลูกสาวประตูแว่น ทำให้ประตูแว่นกินวันนี้ไม่รู้จะกินได้ไหม นะ บอกพ่ออ้วนกับแม่มนมาเลยเดี๋ยวหนูจะทำให้กินวันหลัง โอเคไหม
โอเค
อืมดูเชฟ เชฟผีน้อยเกาหลีนะครับผมอ่ะฟัง เดี๋ยวพ่อ
พ่อจะชิมเหรอ
ชิมไหมลูกชิมไหมล่ะ
ไม่
ทำไมล่ะเอา ไปเอาไปล้างเลย นุ่นกรอกน้ำไป ชิมกันครับ ขาดน้ำปลา ปึ๊บ แก้ว พอเราเติมน้ำไปเราใส่น้ำปลา อืมมันกลิ่นทำไมหอมจังครับ อืมดูนี่นะครับดูนี่ครับ ช่ำๆนะครับผัดกะเพรามีน้ำนะครับ ผัดกะเพรามีน้ำ ช่ำๆช่ำๆ อ่ะพอแล้วนะครับผม ไปแล้วนะครับบ๊ายบายบอกหน่อย
บ๊ายบา
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
ย
บ๊ายบาย